แนะนำไม้เท้าค้ำยันครับผม เอาคุณพ่อลองดูนะครับ
โอ้
นี่สามารถพับได้นะครับผมแล้วก็พ่อลองย่างดูก่อนโอเคไหม
อ๋อสบายมากเนี่ย
สบายมากพ่อพอละพอละดีเลยนะพ่อเนาะนี่
อ่า ดีดีมาก
ใช้งานได้ดีพ่อเนาะเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณสมบัตินะครับเชิญคุณพ่อนั่งก่อนเนาะ
ครับ
เชิญพ่อนั่งก่อน
อ่า
ตัวนี้ก็คือสามารถพับได้นะด้วยราคาที่ไม่แพง100 กว่าบาทเองครับถอดพับได้แบบนี้ถอดพับแบบนี้แล้วก็สามารถเก็บในกระเป๋าได้เลยนะครับผมการใช้งานก็คือกางออกมาแบบนี้ นี่ประกอบก็ง่ายเลยใช่ไหมครับผมแค่ ปล่อยสะบัดออกไปเขาก็จะประกอบให้เป็นแท่งไม้เท้าแบบนี้เลยนะครับผมมีไฟฉายที่ด้านหัวแบบนี้ด้วยนะครับนี่มีไฟฉายด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก100 กว่าบาทเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะจ้ำนี่แล้วก็เอียงได้เล็กน้อยด้วยนะครับผมจ้ำแล้วก็เอียงได้เล็กน้อยมียางกันลื่นด้วยครับนี่มียางกันลื่นที่มีความแข็งแรงมากคุณพ่อบอกว่าใช้ดีจึงนำมาบอกต่อกันนะครับคุณพ่อแนะนำพ่อเนาะพ่อแนะนำพ่อมานี่เกินหันหน้ามาหันหน้ามาเกิน แนะนำนะพ่อเนาะ
ครับ
แนะนำนะพ่อเนาะ
ครับ
ใช้ดีนะพ่อเนาะ
ดีมากเลย
โอเคนะครับขอบคุณที่อุดหนุนกับร้านค้ากันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับโอ้เยี่ยมเลย
<laughs> ขอบคุณครับผมเยี่ยมเลยครับผม
เท้า